ซาบานี่แจ้งบอร์นมัธอยากย้ายซบ PSG เลกิฟสื่อกีฬาชื่อดังของแดนน้ำหอม ระบุว่าอิเลียซาบานีแจ้งกับเดอะเชอรี่บอร์นมัธว่าต้องการย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในลีกเอิงฝรั่งเศสตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นตำแหน่งที่ PSG ต้องการเสริมทัพมากที่สุด หลังจากที่มากินยอสอาจโบกมือลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้กาลนั้นต่อให้มากินยอสอยู่กับทีมต่อเหมือนเดิม ก็คาดว่าบทบาทของเขาจะลดลงในฤดูกาลหน้าทำให้ PSG ต้องมองหาคนที่จะมาสานงานต่อสำหรับซาบานี่ถูกหมายตาว่าเป็นเป้าหมายหลักของ PSG อย่างไรก็ตามบอร์นมัธตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้สูงถึง 70 ล้านยูโร และทีมดังจากแดนน้ำหอมยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอระดับดังกล่าว โดยทั้งสองสโมสรกำลังเจรจากันอยู่ แต่ดาวเตะในวัย 22 ปี ก็สนใจจะย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงและเขาก็ได้แจ้งให้กับคนใหญ่คนโตของบอร์นมัธทราบถึงเรื่องดังกล่าวแล้ว โดย PSG ต้องรีบดำเนินการให้ไวหากจากได้ซาบานี่มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมสำหรับการทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลก หลังตลาดซื้อขายสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้จะปิดลงในวันอังคารนี้ ทางนี้ซาบานี่ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับเดอะเชอรี่บอร์นมัธในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากลงเล่นไป 36 นัดในเกมลีก โดยจับคู่แนวรับร่วมกับดีนเฮาเซนที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแล้ว